ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในวันอังคารนะคะ เมื่อวานนะคะเราก็ดูอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถ เกิดได้โดยตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงนะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะอ่ะ อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวา เมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานลายเราต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุมมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุมตุมมง อ้าววันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเกี่ยวกับการข้ามถนนนะคะ การข้ามถนนนะคะ เรามีการข้ามอยู่สองแบบนะคะที่ปลอดภัยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือข้ามบนสะพาน สะพานลอยนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีสะพานลอย เด็กๆควรขึ้นสะพานลอยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการข้ามถนนที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าแถวนั้นนะคะ ไม่มีสะพานลอยเลย เราก็ควรหาทางที่เป็นทางม้าลายนะคะ หรือสัญญาณไฟก็ได้นะคะ ทางม้าลายก็จะมี สีอยู่สองสีก็คือสีขาวกับสีดำนะคะ ที่เป็นจุดสังเกตนะคะของเด็กๆนะคะที่พื้นนะคะ ถ้าเด็กๆข้ามตรงทางม้าลายนะคะ รถที่วิ่งมาเขาก็จะรู้ว่าเราจะข้ามถนนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆไม่ข้ามทางม้าลาย แล้วเด็กๆข้ามถนนไปปุ๊บรถมองไม่เห็นรถวิ่งมาชนเด็กๆ เด็กๆก็จะเกิดอันตรายนะคะ ถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะคะ แต่ส่วนสำคัญที่สุดนะคะ เด็กๆจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะ ต้องไปกับใครคะ อ่ะ เก่งมากค่ะ ต้องไปกับผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองพาไปนะคะ ไม่สามารถที่จะไปเองได้นะคะ เรานะคะเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ เราไม่สามารถเดินข้ามถนนเองได้นะคะ เราต้องพาผู้ปกครองไปชวนผู้ปกครองไปนะคะ และเดี๋ยวมาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการข้ามถนนนะคะ เหมือนที่เพลงที่คุณครูร้องเลยนะคะ เวลาเด็กๆข้ามถนนต้องมองซ้ายแล้วก็มองขวาให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า มีทางม้าลายแบบนี้นะคะ ก็จะมีสัญญาณนะคะ เด็กๆก็ต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะคะ ถึงจะข้ามได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะ ให้เด็กๆช่วยระบายสีนะคะ ระบายสีน้องนักเรียนสามคนนะคะกำลังเดินข้ามทางถนนนะคะ ข้ามทางม้าลายนะคะ ทางม้าลายคุณครูบอกไปแล้วว่ามีกี่สีคะ สองสีนะคะ คือสีอะไรกับสีอะไรคะ สีขาวกับสีดำ เก่งมากค่ะ สีขาวกับสีดำนะคะ เด็กๆระบายสีน้องข้ามทางม้าลายด้วยนะคะ แล้วก็เขียนรอยประนะคะ เดี๋ยวมาอ่านรอยประกันค่ะ เดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย อ่ะ อันนี้เป็นการป้องกันอุบัติเหตุได้หนึ่งส่วนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในนั้นตรงนั้นนะคะ มีสะพานลอยเด็กๆก็ควรที่จะข้ามสะพานลอยมากกว่าทางม้าลายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเราก็เลือกที่จะข้ามทางม้าลายกันค่ะ เดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ